สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ตอนนี้แม่เจ้ยมาแล้วนะคะ มาสวนอีกแล้วนะคะ มาสวนเพื่อที่จะขุดมันแล้วนะคะ วันนี้ เตรียมรถไถอุปกรณ์นะคะ พันมันก็นี่นะคะ เก็บมาไว้แล้ว นี่ก็จะไปไถเอามันแล้วนะคะ ไปไถเอามัน เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาชีก็กำลัง เตรียมรถไถยกล่องนะคะ ไป ขุดมันนะคะ มาแล้วนะคะ ลูกชายทั้งสองก็มาแล้ว กำลังมาช่วยกันขุดมันนะคะ วันนี้เตรียมขุด พรุ่งนี้ก็จะเข้า อะไรหายหา ลูกชายสองคนก็มาช่วยนะคะ เดี๋ยวก็เตรียมรถไถแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไป เก็บพันมันก่อน เสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ อุปกรณ์ถุงไม้ถุงมือที่ซื้อมานะคะ เตรียมไว้ให้ลูกชาย นี่เราก็มาเมื่อวานนี้มาหอบลำมัน โอ้โหเนาะนี่นะคะ ปลูกได้นะคะ เป็นสวนเลยนะคะ เพราะว่ามันยาวยาวนะคะพันมัน รอดูหัวมันนะคะ ว่าจะใหญ่จะยาวขนาดไหนนะคะ เพราะว่าพันมันก็นี่นะคะ เก็บไว้เต็มแล้ว พอที่จะปลูกสวน ประมาณ 2-3 สวนได้เนาะ เพราะว่าสวนก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ แต่ก็มีเยอะฝั่งทางนี้ก็นะคะ ฝาชีก็หอบมาไว้ฝั่งทางนี้ก็เต็มอยู่นี่นะคะ พันมันนะคะ พันมัน ตรงนู้นก็จะปลูกยางพาราแซมไปก็ปลูกกล้วยปลูก เพราะว่ามันเป็นที่นานะคะนี่จะเป็นที่นา เป็นที่นาก็ปลูกนี่เมื่อเช้าเนี่ยก็ น่าจะปลูกมันแก้วเนาะนี่เป็นดินทรายนะคะ เป็นดินทรายน่าจะปลูกมันแก้ว ก็ทำเป็นนี่นะคะ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ปลูกได้เนาะเป็นดินทราย น่าจะปลูกมากเลยนะคะสำหรับมันแก้วเนาะ เดี๋ยว จะออกไอเดียใหม่นะคะ เดี๋ยวจะปลูกมันแก้ว ขายเนาะต่อไปนะคะทำ ว่าจะเริ่มหาขยับขยายที่ทางแล้วล่ะว่าจะทำตลาดแล้วที่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าจะมีผักหวานมีอะไรหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเราก็จะทำมันแก้วมันอะไรนี่แหละ เพราะว่าที่นานี้มันจะเป็นดินทรายนะคะ ดินทรายน่าจะปลูกเนาะ ปีที่แล้วก็ปลูกนะคะ แต่มันไม่ได้เยอะเนาะปีนี้ว่าจะทำแบบนะคะ ให้ได้เยอะ นะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นดินทรายหมดเลยนะคะ น่าจะปลูกมันแก้วเนาะนั่นแหละ ความคิดนะคะ เห็นแล้วที่เขาปลูกเขาทำได้ผลผลิตแล้ว ปีนี้แหละเดี๋ยวเจ้ยก็จะปลูกนะคะ ใส่นี่แหละมันเป็นดินทราย ทรายนะคะ มันก็จะเอาง่ายเนาะ มันจะเป็นคันคูแล้วก็จะทำเป็นร่องๆนะคะ เราจะทำเป็นร่องๆก็จะปลูก มันแก้วกัน เพราะว่า เห็นแล้ว มันแก้วแบบนี้นะคะ หัวจะเป็นสีแดงๆนะคะ นี่แหละ มันก็จะดินแตกๆแบบนี้แหละ จะปลูกนะคะ ปีนี้จะปลูก ให้ได้เยอะเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะออกแล้วล่ะ มันก็จะเป็นสีนี่ เห็นไหมติ่งติ่งมันนี่จะเป็นสีแดงๆนี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกแบบนี้แหละ ยังไม่ได้เป็นหัว เพิ่งเริ่มปลูกนะคะ นี่แหละ มันแก้วนะคะ หัวสีแดง บ้านเราเนาะ นี่แหละจะปลูก นี่ก็ปลูกไว้แล้ว เดี๋ยวจะปลูกมันแก้วแบบนี้ใส่นะคะ ดินทรายเนาะ ดินทรายก็จะเหมาะมากเลย ปลูกเอาไว้เยอะแต่ยังไม่ได้เป็นหัวนะคะ พันธุ์มัน เดี๋ยวจะลองให้ผาชีไถดูก่อนนะคะว่า โอ้ แถบๆนี้นะคะ ดูมันก่อนนะคะ ว่ามัน จะให้ลูกชายเอาไม้โย่มาโย่ดู เป็นดินทราย น่าจะขึ้นดี เดี๋ยวลองเอารถไถไถดูก่อนนะคะวันนี้ เตรียมอุปกรณ์ยังไม่แล้วเสร็จอยู่ ของเฮานี่นะ เดี๋ยวจะช่วยหุบลำมันก่อน ลูกชายคนโตนี่ก็จะช่วยแม่หุบอยู่แค่นี้ หอบยังไม่หมดนะคะลำมัน จักมองเลือพอเท่าละไถนะมันนะ ต้องเอาไว้แถวแคมแถวแคมมันนี่แล้วเอาไว้แถวนี้ คอยหอบน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวแม่ย่างเอ็ดดอไปเอ็ดทั้งพอเท่าพุ่นละย่างละฮุบดอลำมันนะ เอาไว้นี่บ่
เอออันมันเลยไม่ได้ย้ายอีบ่สุมันบ่
เอาไว้ทางเรือ
แล้วก็สุมันก็สุมัน
เข้ามาในที่ยามันไถมาพันละ ยังเราฮุบเด้อไปเอ็ดน้ำพอครับ ตัดมันไม่หึงดอกนี่นะ มันขั้นหูมันผิว เพราะเขาจะถ่ายเขามันละเป็น มากแล้ว ไถให้น้ำพอนะคุณ นั่นแหละไปพูน พันก็เยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ